สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่บ้านหัตถเศรษฐีวันนี้เราเจอกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่3ในรอบ2เดือน
ใช่ค่ะ
พี่ฤทธิ์มา
อุ้ยยังไม่ถึงสิ
เฉียดๆอะประมาณเนี้ย
เฉียดเฉียด21
21นะมาสักลายมือกับน้องปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอาตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้เล่ามาแล้วเดี๋ยวถามต่อ
ครั้งแรกก็ถูกหวยล้านสี่รวมๆนะคะยังไม่ถึงเดือนเนาะครั้งแรก
ถูกหวยล้านสี่นี่หวยไทยหรือหวยเนาะพี่เขาไม่ค่อยพี่จะไปถูกส่วนใหญ่เป็นหวยหุ้น
จากก็เป็นหวยหุ้นหวยยี่กี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะเล่นรายชั่วโมงนะคะ
รายนาทีค่ะ
รายนาทีนะคะวันนึงออกกี่รอบ
วันหนึ่ง88รอบแต่เล่นไม่ถึงหรอกค่ะเล่นประมาณ30รอบได้
ไม่ถึงนะคะเล่นแค่30รอบนะคะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภแล้วถูกหวยครั้งแรกเลยอะล้านสี่
ใช่ค่ะสะสมวันละแสนสองแสนรวมๆกัน
สะสม เขาเล่นเยอะนะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงอีกต่อไปแล้ว
แล้วก็ทีนี้ก็มาสักครั้งที่สองไปเมื่อวันที่21กุมภา มาเพิ่มก็คือ
เป็นชุดที่ 6
มาเพิ่มเป็นชุดที่6เพราะตอนแรกเป็นชุดที่5แล้วก็มาเพิ่มเป็นชุดที่6แล้วก็21กุมภาจนถึงวันนี้ก็มีรายได้สิริรวมก็ประมาณเกือบเกือบ8ล้าน
มาจากโชคลาภล้วนๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วันเตรียมตัวไปซื้อบ้านเงินสดแล้ว
ใช่เป็นของแลนด์เฮาส์ค่ะ
5 ล้าน
5,290,000โอน
แล้ว
โอนวันที่31มีนาคมนี้ค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
มากค่ะก็คือพูดได้ว่ามาสักลายมือที่นี่แล้วก็เปลี่ยนชีวิตค่ะ
แล้ว อะไรเป็นอะไรจะบอกว่าเคยสักที่อื่นมาแล้ว
เคยสักที่อื่นมาแล้วค่ะแล้วก็มาแก้ที่นี่
เส้นมันไม่ติด
ไม่ติดแล้วก็เส้นไม่สวยแล้วก็ไม่ปัง
ไม่ปังนะอันนี้เป็นความเชื่อนะความชอบอันนี้บอกก่อนเลยว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ของปาจะเน้นเส้นสวยเส้นสวยจริงๆเส้นติดจริงๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แล้ว พอสักชุดที่6มันได้มากกว่ากันไหมในความรู้สึก
ได้มากกว่ากันค่ะคือเหมือนกับว่าเราคิดอะไรแล้วเราก็ได้อย่างนั้นในเรื่องของโชคลาภการเงินอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะว่าตอนเนี้ย
อันนี้ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> อันนี้เรียกว่าไม่เหนื่อยนะคะอันนี้แล้ว แนะนำเพื่อนไปด้วย
แนะนำเพื่อนไปสองคนค่ะชื่อพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่แอมอันนี้อยู่โคราชนะคะแล้วก็เพื่อนที่ชื่อพี่แอมที่อยู่โคราชตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับริทที่กรุงเทพนะคะคนนี้ก็ปังก็ปังมากก็คือมาทำคริปโตเคอเรนซีมาเทรดหุ้นบิตคอยนะคะคนนี้ก็สักตั้งแต่15มกราจนถึงวันนี้มาสักชุดที่5หัตถเศรษฐีนะคะคนนี้ก็รับยอดไปประมาณ8ล้านกว่าบาทจนถึงตอนนี้
อันนั้นเขามาด้วยในทิศทางของคริปโต
ใช่ค่ะ
นะก็ย้ายมาอยู่เลยค่ะตอนแรกเจอกัน
มาในทางของหุ้น ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย
มันคุยเรื่องทิศทางเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็เลยย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเลย พี่เขาก็เลยย้ายจากปักธงชัยมาอยู่
แล้วชีวิตก่อนสักลายมือเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกเราว่าเอ้ยก่อนสักลายมือกับหลังสักลายมืออะ
ก่อนสักลายมือถามว่าชีวิตดีอยู่แล้วหรือเปล่าก็ดีในระดับหนึ่งค่ะแต่การเงินก็ลุ่มๆดอนๆอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้พอมาจากสักลายมือทุกอย่างมันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
มี
อะไรก็ง่ายขึ้นโชคลาภก็วิ่งเข้าหา ซื้ออะไรก็ถูก
อันนี้พูดไม่ได้อันนี้บอกไม่ถูกมีเคล็ดลับอะไรมากกว่าการสักลายมืออธิษฐานหรือว่าขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมไหม
ก็อธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะคะลิศเป็นคนใต้ลิศก็จะนับถือครูหมอมโนราตาพานบุญค่ะ
ก็อธิษฐานถึงท่านด้วยในคนพื้นที่ของเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็น้องปาก็ดีใจกับความสำเร็จของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ
ค่ะ
สำเร็จไม่เหมือนกันจิตเราสื่อถึงไม่เท่ากันนะคะลองตั้งจิตดีๆขอพรดีๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงเส้นลายมือสวยๆมันจะบอกว่าหลายคนสามารถเติบโตได้เร็วมากปาก็อธิบายไม่ได้นะต้องชอบด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็พี่วันนั้นที่พี่ปาไปสักสุขุมวิทแล้วก็มีเพื่อนลิศไปที่ลิศแนะนำไปอีกสองคน
อ่าคนนั้นแหละ
อ่าคนที่ชื่อพี่ลิก้าที่เป็นพยาบาลนะคะเมื่อวานเขาก็ถูกจากเลขทูปที่ให้ไป788เป็น10 ปีที่เขาไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยแล้วเขาก็ร้องไห้โทรมาหาลิศว่าเขาดีใจมากๆเลยแล้วเขาก็ขอบคุณลิศที่แนะนำเขาให้มาเจอหัตถเศรษฐี
ไม่เคย <laughs> เจอของจริงนะของจริงของแท้นะหนูก็สักมา6 ปีแล้วแหละแน่ๆก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จบางทีบารมีของคนสักก็สำคัญมือเราเคยทำให้คนโชคดีอ่ะเราก็จะตั้งจิตให้โชคดีปาให้ความโชคดีกับทุกท่านนะแต่ทุกท่านต่อยอดจากตัวเองด้วยกำลังใจตัวเองเท่าไหร่พี่ฤทธิ์เขาเล่นเป็นหลักอ่ะใจเขาฝักใฝ่กับเลขอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดตรงเลยว่าคนที่เล่นหวยเป็นหลักใจมันจะฝักใฝ่แต่เลขแล้วมันจะสำเร็จทีนี้บางคนไม่ใช่อาชีพหลักก็เล่นให้สนุกสนุก แล้วเล่นสูงด้วยอ่ะพี่ฤทธิ์ตัวเดิมพันตัวหนึ่งสูงไหม
ค่ะ สูงค่ะ
สูงเท่าไหร่คะพี่ฤทธิ์คร่าวๆ
คร่าวๆก็ถ้าเป็นนิกีก็จะแทงรอบละ10,000 บาทค่ะ
ไหวไหมถ้าเราไม่ไหวเราก็ย่อลงมาแล้วเราจะได้ไม่เครียดเขาเรียกว่าค่อยๆปั้นตัวเองก่อนอันนี้เขารู้สึกว่าดวงเขาดีละเขาก็จะต่อยอดตัวเองไปแล้วก็ชอบนะเขามีเงินที่พอจะซื้อบ้านเขาเรียกซื้อหลักทรัพย์ให้ความมั่นคงกับเราความสุขกับเรานะคะอันนี้ก็ลองดูนะใครที่ หาจุดของตัวเองให้เจอว่ามาทางไหนก่อนอันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนโชคดีแบบพี่ฤทธิ์เลยนะคะฝากอวยพรให้กับลูกค้าหน่อยวันนี้เรามารับความนี่ก็เฉียดรางวัลที่1เนี่ยรวมๆแล้วในระยะ2 เดือนเนี่ย เกินแล้วมั้งเพราะว่า
จริง
ถ้าซื้อบ้าน5.7 ล้านมันต้องมีเงินเหลือมากกว่า5.7 ล้านนะคะ <laughs> รวมๆได้เท่าไหร่เนี่ย
ๆค่ะ รวมๆก็ใกล้ๆ10อะค่ะแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาหมั่นไส้
อ่ะ มัน อันเนี้ยมาขออวยพรหน่อยให้ลูกค้าของบ้านหัตถเศรษฐี
ลิศก็ขออวยพรให้ลูกค้าบ้านหัตถเศรษฐีแล้วก็ทุกๆคนที่ได้เห็นเพจของพี่ปาพี่มิกนะคะขอให้ทุกคนมาสักลายมือทุกคนจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพรนะ
ค่ะ
โอเค